นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ากระทรวงมหาดไทยได้ปรับปรุงหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งมีสาระหลักเพิ่มเติมคือเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพซึ่งจะต้องมีการออกระเบียบกำหนดรายละเอียดอีกครั้งโดยคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติซึ่งผู้สูงอายุที่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพอยู่ก่อนวันที่ระเบียบใหม่มีผลใช้บังคับจะยังมีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อไปพร้อมยืนยันว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับประชาชนทุกกลุ่มโดยมุ่งแก้ปัญหาประชาชนอย่างมุ่งเป้าใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุดซึ่งวันนี้ประเทศไทยมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วดังนั้นหากลดการจ่ายเบี้ยยังชีพแก่ผู้สูงอายุเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้สูงหรือผู้สูงอายุที่มีฐานะร่ำรวยและพุ่งเป้าเพื่อช่วยเหลือไปยังกลุ่มคนที่มีความจำเป็นและเดือดร้อนจริง ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยถึงการกำหนดหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุว่ากรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะเป็นผู้กำหนดโดยกระทรวงมหาดไทยต้องออกระเบียบเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุตามหลักเกณฑ์ดังกล่าวได้
เงินที่เราดูแลผู้สูงอายุเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเป็นเรื่องของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หมายว่าเขามีคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเป็นคนพิจารณาในเรื่องนี้งบประมาณส่วนนี้เนี่ยเขาไม่ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นคนที่จะจ่ายองค์กรท้องถิ่นเขาจะจ่ายเงินได้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยต้องออกระเบียบทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะต้องรอเกณฑ์ต่างๆจากคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเป็นคนกำหนดพอกำหนดมาเราก็จะแจ้งองค์กรท้องถิ่นให้จ่ายตามนั้น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวเพิ่มเติมว่าขณะนี้ส่วนท้องถิ่นยังไม่ได้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นต้องรอความชัดเจนจากคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติก่อนเพราะหากยังไม่มีระเบียบออกมาแล้วดำเนินการจ่ายไปแล้วต้องเรียกคืนก็จะเกิดความวุ่นวายตามมาปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์รายงาน